เรื่องผีผี เรื่องครูราตรี ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ลานกว้างของวัดซึ่งอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่ง ตอนกลางวันเป็นที่รวมกลุ่มของเด็กที่มีปัญหา เด็กเหล่านี้ไม่ชอบเรียนหนังสือ ซึ่งมีอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี โต้งเป็นหัวโจก พาเพื่อนมาเล่นเกมจากโทรศัพท์มือถือ แล้วส่งเสียงเอะอะโห่ฮา ซึ่งเป็นการรบกวนทั้งพระและผู้ที่มาทำบุญ หลวงพ่อพวงก็ปรามให้พวกมันเบาเสียงลงหน่อย แต่ก็แค่เพียงครู่เดียวเท่านั้น จากนั้นก็ส่งเสียงดังยิ่งกว่าเดิม จนเป็นที่เอือมระอาแก่ผู้คน แต่ไม่กล้าที่จะว่าอะไร เพราะเป็นเขตอภัยทาน แทนชายหนุ่มหน้าตาดี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทต่างๆ แม้ว่ามีเงินใช้จ่ายอย่างเหลือเฟือ แต่เขาทำตัวติดดิน และชอบทำบุญ แทนมาทำบุญที่วัดแห่งนี้บ่อยๆ ภาพที่เห็นจนชินตาก็คือ เด็กจับกลุ่มกันเล่นเกม แล้วส่งเสียงดังรบกวนพวกญาติธรรมทั้งหลาย เด็กที่ไหนครับหลวงพ่อ แทนมองไปที่เด็กกลุ่มนั้น แล้วก็ถามหลวงพ่อพวง ซึ่งวางถ้วยชาร้อนลงบนถาดเล็กๆ ท่านถอนใจออกมายาวๆ สีหน้าท่านเครียดไม่น้อย ลูกชาวบ้านแถวนี้แหละ แต่พ่อแม่มันไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงดู ฐานะยากจนด้วยกันทั้งนั้น บางคนพ่อแม่เลิกกัน ทิ้งให้พวกมันอยู่กับญาติ แต่อย่างว่าแหละนะ ใครจะมาใส่ใจเล่า ต่างก็ออกไปทำมาหากินด้วยกันทั้งนั้น เด็กหลายคนมีปัญหา ส่วนใหญ่ไม่เรียนหนังสือหรือครับ แทนอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตส่วนใหญ่ของเด็กพวกนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง และก็ได้รับคำตอบที่ทำให้ชายหนุ่มหดหู่ใจอย่างที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะไม่เรียนหนังสือหรอกโยม หรือว่าเรียนก็ไม่จบ แค่ครึ่งครึ่งกลางๆเท่านั้นเอง อาตมาก็สงสารพวกมันเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง อนาคตไม่มีเลยนะครับ ถ้าหากปล่อยเด็กเอาไว้อย่างนี้ แทนคิดหาวิธีที่จะช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เขาคิดว่าเงินไม่อาจแก้ปัญหาได้ แม้ว่าให้เงินเด็กเหล่านี้ไป พวกเขาก็จะต้องเอาไปใช้ในทางที่ผิด เพราะไม่มีใครชี้แนะในเส้นทางเดินในอนาคต ผมอยากจะให้ความรู้แก่พวกเขาครับ คุณคะ อย่าสนใจเด็กเหลือขอพวกนี้เลยค่ะ พวกมันน่ะไม่รู้บุญคุณหรอก ยุ่งมากก็จะทำร้ายเอานะคะ ญาติธรรมคนหนึ่ง ท้วงขึ้นหลังจากแทนบอกว่าจะช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ เพราะเห็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเข้าท่า และเธอคนนั้นก็กลัวว่าเขาจะได้รับความเดือดร้อน ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อว่าเด็กเขาจะต้องมีความรักดีบ้างล่ะครับ ขอแค่มีคนเข้าใจ พวกเขาก็พอ แล้วโยมจะช่วยอะไรเด็กพวกนั้น ผมจะสอนหนังสือ หาอาชีพเสริม เพิ่มรายได้แบบง่ายๆ ถ้าพวกเขาสนใจ ผมก็จะสนับสนุนครับ ผมมีงานนอกที่จะให้คนช่วยพอสมควร แทนบอกจุดประสงค์ให้แก่หลวงพ่อพวงได้รับทราบ ถ้าอย่างนั้นโยมก็ลองคุยดูก็แล้วกัน ว่าเด็กพวกนั้นจะว่ายังไง หัวหน้ามันตัวใหญ่ๆ ชื่อไอ้โต้งนะ ชายหนุ่มยกมือไหว้หลวงพ่อพวง แล้วเขาก็ไปหาเด็กกลุ่มนั้นที่นั่งบ้าง เดินบ้างอยู่ใต้ต้นโพ ซึ่งมีกิ่งก้านสาขาแผ่กว้างออกไป สวัสดีเด็กๆ ชายหนุ่มทักเด็กกลุ่มนั้น ที่มองเขาด้วยสายตาแปลกใจ โต้งส่งโทรศัพท์มือถือให้ลูกสมุน แล้วมองเขาด้วยสายตาไม่พอใจ พี่มีอะไรอะ เล่นอะไรกันล่ะครับ เล่นเกม พี่จะเล่นด้วยหรือไง โต้งตอบอย่างยียวน ก่อนจะกอดอกวางท่าราวกับนักเลงโต พี่ก็เล่นนะ แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พี่ต้องเรียนและทำงานครับ เรียน พี่อายุก็ไม่น้อยแล้วนะ ต้องเรียนหนังสือด้วยหรือ โต้งไม่รู้ว่ากำลังหลงกลชายหนุ่ม ที่จะต้อนให้เขากับเพื่อนๆได้เรียนหนังสือ แทนจึงนั่งลงข้างๆ แล้วเปิดโทรศัพท์มือถือให้ดู คนเราต้องเรียนได้หมดนั่นแหละ แม้ว่าจะแก่สักแค่ไหนก็ตาม ดูนี่สิ ตอนนี้พี่เรียนเกี่ยวกับการออกแบบ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ พวกเราเข้าใจคำว่าผลิตภัณฑ์ไหม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ กล่องข้าว ถุงต่างๆ หีบห่อที่มียี่ห้อติด และลวดลายต่างๆนั่นแหละ เรียกว่าการออกแบบให้ชวนมอง เขาเอาตัวอย่างงานให้โต้งและลูกน้องดู และก็ได้รับความสนใจไม่น้อย บางคนก็ชมว่าสวย และบางคนก็บอกว่าดูไม่รู้เรื่อง เงินดีไหมพี่ ดีอยู่นะ อยู่สบาย มีบ้านมีรถ มีห้องแอร์นอน อยากกินอะไรก็ได้กิน ผมอยากทำงานอย่างพี่บ้างจัง ผมก็อยากครับ เด็กทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากทำเหมือนกับเขา ซึ่งก็เข้าทางของแทนที่จะดึงเด็กเหล่านั้นให้มาสนใจการเรียน แล้วพวกเราเรียนอะไรกันบ้างล่ะ หรือว่าจบชั้นไหนกัน พวกเราเรียนบ้างไม่เรียนบ้างครับ ส่วนผมยังไม่จบม สามเลย เรียนน้อยอย่างนี้ แล้วจะเรียนอย่างพี่ได้ยังไง เราจะต้องเรียนให้จบระดับมหาวิทยาลัย และภาษาอังกฤษก็ต้องใช้นะ เพราะในโปรแกรมที่พี่ทำมีคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย เมื่อแทนบอกอย่างนั้น โต้งถึงกับเกาหัวแกรกๆ สีหน้ายุ่งยาก เจ้าตัวเล็กมองหน้ากัน แล้วยิ้มอายๆ เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร พี่โต้งว่าไง ข้าก็อยากทำงาน มีความรู้อย่างพี่เขา เออ พี่ชื่ออะไรครับ ผมชื่อโต้งนะ ส่วนไอ้พวกนั้นพี่ก็ถามเอาเองก็แล้วกัน พี่ชื่อแทน ถ้าโต้งกับเพื่อนๆ อยากมีงานทำที่ดี ก็ต้องกลับไปเรียนหนังสือให้จบนะ เมื่อนั้นพี่จะแนะนำว่าพวกเราจะต้องทำกันอย่างไร โต้งถอนใจยาว รวมทั้งลูกน้องอีกสองคน มีอาการไม่ต่างจากกัน ผมกับไอ้สองคนนี่หยุดเรียนแล้วครับ คงกลับไปเรียนไม่ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอเปิดเทอมใหม่ ขอให้ตั้งใจเรียนก็แล้วกันนะ แต่พวกเราก็ต้องติดต่อกับทางโรงเรียนเอาไว้ด้วยว่าจะกลับไปเรียนอีกครั้ง ขอบคุณครับ แต่ในระหว่างนี้พวกเราว่างใช่ไหม ว่างครับ เด็กๆตอบพร้อมกัน แล้วเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังแทน เขายกมือลูบศีรษะเด็กทุกคนด้วยความเอ็นดู ซึ่งก็เป็นการแสดงความเป็นกันเองได้มากยิ่งขึ้น พรุ่งนี้เย็นๆมาเจอกันนะ วันนี้พี่ขอไปเคลียร์งานก่อนนะครับ ได้ครับพี่แทน พรุ่งนี้พวกเราจะมารอพี่อยู่ตรงนี้นะครับ โต้งรับรู้ถึงความมีน้ำใจจากแทน ที่เพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรก แต่ให้ในสิ่งที่พวกเขาขาด และแทนก็สัญญาว่าจะมาให้ความรู้เท่าที่พอจะทำได้ แทนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่วัด โดยเฉพาะใต้ต้นโพธิ์ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความดีใจ เมื่อเห็นโต้งกับเด็กนับสิบคน นั่งกันอย่างเป็นระเบียบ เฮ้ยพี่แทนมาแล้วโว้ย โต้งตะโกนเสียงดังด้วยความดีใจ เด็กๆพากันลุกขึ้น จากนั้นปรบมือแล้วยิ้ม แทนจอดรถไว้ก่อน จะเดินเข้ามาใกล้เด็กๆ ที่พากันยกมือไหว้ โดยพร้อมกัน และบางคนก็โผล่เข้ามากอดจนเขาอึ้ง แทนน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง ไม่คิดว่าเด็กด้อยโอกาสที่ใครๆพากันรังเกียจ จะดีใจเมื่อได้เห็นเขา จากวันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากวันนี้เขาไม่มา เด็กจะรู้สึกอย่างไรบ้าง สวัสดีเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ พี่แทนสอนพวกเราเลย พวกเราจะตั้งใจเรียน ดีมากโต้ง งั้นเอาภาษาอังกฤษเบื้องต้นก่อนนะ ใครรู้แล้วก็ช่วยกันสอนเพื่อนด้วยนะ จะได้ไปด้วยกัน ครับ เฮ้ย ใครเอาเก้าอี้ตัวนั้นมาให้พี่แทนนั่งหน่อยสิ โต้งบอกลูกสมุนตัวจ้อยที่ยังคงจับมือแทนเอาไว้จนแน่น เจ้าหนูคนนั้นจึงทำหน้าที่อย่างกระวีกระวาด แทนจึงทำหน้าที่สอนภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆ ซึ่งเด็กๆก็ตั้งใจเรียนหนังสือ เมื่อไม่เข้าใจก็จะสอบถาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน หลวงพ่อพวงจึงเอาน้ำกับขนมมาเลี้ยง ขอบใจโยมมากนะที่มาสร้างแสงสว่างให้กับเด็กเหล่านี้ ครับหลวงพ่อ ถ้าหากว่าผมพอจะช่วยอะไรแก่สังคมได้ ผมก็จะช่วยอย่างเต็มที่ครับ ชายหนุ่มมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส และหางานง่ายๆมาให้ทำ จากนั้นก็จ่ายเงินให้ตามความเหมาะสม เด็กทุกคนชอบแทนมากจนถึงกับเรียกว่าครู ซึ่งก็ทำให้เขาซาบซึ้งใจจนน้ำตาไหล และสัญญาว่าจะมาสอนจนกว่าจะเปิดภาคเรียนใหม่ ก่อนเปิดภาคเรียนของปีการศึกษาใหม่ แทนตรวจการบ้านที่เขาให้โต้งกับเด็กทุกคนทำจนเรียบร้อยแล้ว เขาจึงเตรียมเอกสารต่างๆ ใส่ลงไปในเป้ พร้อมกับขนมขบเคี้ยว เขานั่งคร่อมลงบนรถมอเตอร์ไซค์คันเก่ง แล้วขี่ออกไปจากบ้าน ถนนเส้นนั้นว่าง เขาจึงบิดด้วยความเร็วกว่าเดิม เพราะอยากจะไปถึงวัดเร็วๆ เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับเด็กนานๆ กระทั่งขี่รถผ่านสามแยกแห่งหนึ่ง รถกระบะเร่งเครื่องแล้วพุ่งขึ้นมา แทนตกใจจนเกร็งไปทั้งตัว เฮ้ย เสียงดังโครมลั่นสนั่นหู เขารับรู้ว่าร่างลอยสูงขึ้น เหมือนมีมือยักษ์จับเหวี่ยงเต็มแรง แล้วก็ฟาดลงกับพื้น แทนรู้สึกว่าเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต ก่อนสติที่จะดับลง เขานึกถึงเด็กๆ ซึ่งเป็นลูกศิษย์และกำลังรอเขาอยู่ที่วัด โต้งกับเพื่อนๆ พากันมองถนนหน้าวัด สลับกับดูนาฬิกาบนจอโทรศัพท์ ด้วยความกระวนกระวายใจ ก็ยังไม่เห็นแทน ทั้งที่เลยเวลามาเกือบสองชั่วโมงแล้ว พระอาทิตย์ได้ลาลับโลกไปแล้ว ความมืดเข้ามาแทนที่ เด็กๆพากันมองหน้ากัน เอายังไงดีครับพี่โต้ง สงสัยครูแทนไม่มาแล้วล่ะ ข้าไม่รู้โว้ย พี่ก็โทรหาครูแทนสิ เจ้าตัวเล็กที่สนิทกับแทนมากกว่าใคร บอกให้โต้งโทรศัพท์ ซึ่งก็ได้ยินเสียงสบถอย่างไม่สบอารมณ์ตามมา บ้าเอ้ย ข้าโทรเป็นร้อยสายแล้ว แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับ หรือว่าครูแทนเป็นอะไรไปวะ คงไม่หรอกมั้ง โทรศัพท์ของแกแบตอาจจะหมดก็ได้นะ เพื่อนๆแสดงความเห็น โต้งเดินวนเวียนเป็นชะมดติดจั่น ขณะนั้นเสียงพระเจริญพระพุทธมนต์ดังแว่วมาตามสายลม ความมืดที่โรยตัวเข้ามาจนครอบคลุมทุกพื้นที่ให้มีแต่สีดำ ตรงที่พวกเด็กๆนั่งอยู่ แสงสว่างส่องมาแค่เพียงเห็นลำไรเท่านั้นเอง กลับกันเถอะพี่โต้ง ฉันกลัวแม่เป็นห่วง เจ้าตัวเล็กบอกแก่โต้ง แล้วทำท่าจะลุกขึ้น แต่ไม่ ข้าจะรอครูแทน ข้าคิดว่าแกจะต้องมา แกบอกว่าวันนี้จะสอนมากกว่าเดิมนะ รอก็ได้ ครูแทนเป็นไหนนะ เจ้าเด็กตัวเล็กได้บ่นถึงแทน ด้วยความเป็นห่วงอย่างเต็มที่ แต่ก็มีบางคนอยากจะกลับบ้าน แต่เกรงใจโต้ง กระทั่งเสียงหมาหอนดังขึ้น ทุกคนพากันมองหน้ากันด้วยความสงสัย หมามันหอนอะไรของมันวะ โต้งใจเสียเมื่อได้ยินเสียงหมาหอน เพราะเป็นคนกลัวผีจับใจ เขาว่าหมาหอนมันคงเห็นผีนะพี่ ไอ้จอย ผีเจาะปากเองมาพูดหรือไง เงียบ อ้าว นั่นครูแทนมาแล้วโว้ย โต้งดีใจเมื่อเห็นร่างสูง ซึ่งเป็นแค่เพียงเงาตะคุ่มเดินเข้ามาหา พร้อมกับกลิ่นคาวๆ เด็กๆจึงพากันมองเขาด้วยความแปลกใจ รถครูไปไหนซะละครับ โต้งถามพลางเอามืออุดจมูก เมื่อได้กลิ่นคาวเลือด แต่ก็แค่เพียงครู่เดียว กลิ่นนั้นก็จางหายไป รถพังไปแล้วครับ นั่นสินะ ครูถึงมาช้า เรียนเลยนะ เพราะเป็นการเรียนครั้งสุดท้าย ครูขอให้ทุกคนเรียนกันอย่างมีความสุข ครูก็ช่วยพวกเธอได้เพียงแค่นี้แหละ แทนพูดเสียงช้าๆ แบบยานคาง ซึ่งก็แปลกกว่าทุกครั้ง โต้งรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติ และขนลุกตลอดเวลา จากนั้นแทนก็สอนทั้งหนังสือและวิชาชีพต่างๆ โดยขอเวลาเด็กๆ จนถึงเที่ยงคืน จากนั้นก็เอาขนมให้กิน โต้งกับเพื่อนๆ รู้สึกว่าขนมมีรสชาติที่เปลี่ยนไป แต่ไม่กล้าพูดอะไร จากนี้ไปพวกเธอจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด ครูช่วยพวกเธอไม่ได้แล้วนะ และครูก็คงไม่ได้มาที่นี่อีกแล้ว ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงเศร้า ซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้แก่เด็กทุกคน และใจหายที่รู้ว่าแทนจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว ทำไมล่ะครับ ครูจะไปไหน ครูก็จะไปตามทางของครู พวกเธอก็มีหน้าที่เรียนและทำตัวให้ดี อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เพียงเท่านี้ครูก็ตายตาหลับแล้วนะ ทุกคนสะกิดใจกับคำว่าตายตาหลับ แต่ไม่กล้าถาม เมื่อการเรียนเริ่มขึ้นอีกครั้ง จนเกือบใกล้เที่ยงคืน เสียงเจ้าหมาตัวเดิมก็หอนขึ้นอีกครั้ง และหลวงพ่อพวงก็เดินมาใกล้ๆ ท่านมองหน้าแทนด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเวทนา เขาจึงก้มลงกราบท่าน นมัสการหลวงพ่อครับ คุณยังไม่ไปอีกหรือ ใกล้แล้วครับ ผมยังห่วงเรื่องการเรียนหน้าสุดท้ายของเด็กๆครับ ห่วงจะทำให้เราเกิดทุกข์นะโยม แล้วโยมก็จะไร้ความสุข หลวงพ่อท่านให้แง่คิดแก่แทน ซึ่งเขายกมือไหว้ และหลวงพ่อก็สวดมนต์บทที่เด็กๆพากันขนลุก เมื่อเห็นน้ำตาของครูไหลอาบแก้ม ขอบคุณหลวงพ่อมากครับ เด็กๆครับ ครูต้องไปแล้วนะ พวกเธอต้องดูแลตัวเองให้ดี หลังจากสั่งเสียเด็กแล้ว แทนก็ก้มกราบหลวงพ่อ จากนั้นก็โบกมือให้ลูกศิษย์ที่ใจหาย เพราะรู้สึกว่าจะไม่ได้เจอเขาอีก เจ้าหมาตัวนั้นก็ยังคงหอนเสียงโหยหวน และร่างของแทนก็หายไปกับความมืด พวกเอ็งกลับบ้านไปได้แล้วนะ ครับหลวงพ่อ พรุ่งนี้อย่าลืมทำบุญนะ ครับหลวงพ่อ เด็กรับคำโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นก็พากันกลับบ้าน แล้วก็เข้านอน ซึ่งทุกคนฝันเหมือนกันว่า แทนนั้นได้มาลาพวกเขา เพื่อไปอยู่ในดินแดนที่ไกลแสนไกล รุ่งเช้าโต้งกับเพื่อนๆ พากันมาไหว้พระแล้วก็ทำบุญที่วัด ขณะนั้นโต้งได้เปิดโทรศัพท์แล้วเข้าดูเว็บต่างๆ โต้งถึงกับตกใจ เมื่อเห็นข่าวแทนถูกรถชนตาย ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ ครูแทนตายแล้ว โต้งพูดเสียงดัง เพื่อนๆพากันเข้ามาอ่านข่าว แล้วกอดกันร้องไห้ ทุกคนต่างตกใจ เพราะเห็นว่าแทนมาสอนหนังสือแก่พวกเขา น่าสงสารครูแทนจริงๆนะที่ถูกคนใจร้ายชนจนตาย รถก็พัง ในข่าวบอกว่าเอกสารสำหรับสอนเด็กและขนมเกลื่อนถนนเลย ชาวบ้านคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โต้งจึงยกมือไหว้ไปรอบๆตัว ขนาดครูแทนตาย ก็ยังเป็นห่วงพวกเรามาสอนหนังสือจนได้ ขอให้ดวงวิญญาณของครูไปสู่สวงสวรรค์เถิดนะครับ ไปสู่สวงสวรรค์เถิดนะครับ โต้งร้องไห้อีกครั้ง หลวงพ่อพวงจึงสวดมนต์และแผ่เมตตาไปให้แก่ดวงวิญญาณของแทน ให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี